โอ้ยว่าไปเห็นมาหันไหม
ฮะ
28
ไม่ยัง28
โอ้ยมึงถือว่า28แม่มึงอย่างอยู่รอดักกูเนี่ยว่าเป็น28
ไม่ยัง
ใครทำกูแป้ง
ไอ้ย้อนกูดึงขึ้นมันแปดออกสองทางเลย
มันบ่แปดเลยมันมีขนออกมาบอกเลยเลย
คือหางกิเลสเลย
หางกิเลสแค่ตัวขนดังจีโปม
โอ้
ดังมาเดี๋ยวมาทางดาก
อีวันทอง ผัวเขามีอยู่แล้วเป็นมึงยังสิสัว
เดี๋ยว ฟังกูด้วย ฟังกูก่อน กูไม่ได้พูดอะไรเลยแม่เย็ด ไม่ใช่ว่าวันทองวันแปดแม่มึงอยากโดนเหนียว
จะบอกมันวันทองสิ
มึง ไปดูอะไรเลย เนี่ยสอจอนี่เนี่ยนี่ เนี่ยสอจอ
อุ้ยลูกกินเรายี่ห้อไหนแล้วจะกล่าวเห็นเมียว อุ้ย
เดี๋ยวไปเรียนบังไฟพ่อกัน
โอ้ย เหลือพวกหนาคนแหม
ไปอย่าง
คือท่าทางนี่ โอ้ยโอ้ยยังครับว่าเก่งใจศักดิ์ศรีเพิ่นเลยดอกเว้ย
โอ้ย
อุ้ยแม่ บ่แม่นหมอลำมันต่อไปเจ้า
บ่เร็ว
โอ้
คนละส่วน
คนละส่วน
เจ้าภาพนั่นนี่
เจ้าภาพ โอ้ยเนาะนี่ต้นศาสตร์เด้หนานี่เนาะ ไปถือกินยังมากคือเขียวปื้อ
รถของรอต่ำ
โอ้อุ้ยสังกายังให้เรา
แต่ฝ่าผ้ากับว่าตาย
หน้าแหม่หน้าแหม่ หน้ากากเขาขายอยู่น้ำงานกาชาดหน้ากากผีกับงามกว่านี่เด้
พวกแต่ผู้อื่นมาเบิ่งหน้าเจ้าของ
หน้าไผ่
ว่ามันรถเหยียบเฉียงขา อันนี้ ไอ้ติ๊บ
ขนาดพ่อพวกผมนี่ยังแจกติ๊บอยู่ดิ
มักการแสดงผมบ่ครับ
ไปซื้อแป๊บสร้างไอ้สูงมึงกูกุย
มันจับปลาผนมใส่น้ำแน่
โอ้
ไฟไล่น่ะเสื้อไฟ
โอ้ย
ไฟไล่
ขันใส่ไฟไล่นี่โป๊กอับโป๊กเหม็นบ่ครับ
กระจัก
โอ้ เอาแต่ว่ามันมาท้องมันต่อไป
บ่แมน
ผมเล่าขุนแผนเราไผเหรียญมันท้องมาเนี่ย
อุ้ยจิจังน้ำกี่หนอก ไปใส่มาเนี่ย
ไม่อยากมาเนี่ย ไม่อยาก
ไปดักกระโตกเก้าอี้อีก
โอ้ยเนาะเจ้านี่ก็บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังบ่ฮอดก็มาถีบมายันเขาหล่นเนาะ
เอาผมต้องขาเมียผมดิ
โอ้ระดับเมียสจมีสวัสดิ์บ่ธรรมดาเด้นั่นน่ะ
ผมมาเป็นวันทอง
เฮ้ยเลยสิบ่ได้เงินได้ทองน้ำเพิ่นดอกเว้ย เอาจังซี่
ครับ
รับเป็นคุณแผนบ่
ครับ
รับดีรับวัน
ครับ
นี่แหละมันจะมาสมเป็นพระเอก
ขนาดเสียงผมแหบนี่นี่
เสียงแหบดีเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวสากต่อไปจะออกมาขาเด้อ
สากต่อไปผมออกมาผมขา
เอ๊ะเดี๋ยวบอกคุณสร้างมันออกมาสักวัน
ครับผม
จะขามันเอามาคุณสร้างคุณใส่ลูกมา
เบิ่งจังหนึ่งก็คือจังบอกหมอลำบ่อแตกมันฟอนอ่อนตลาดมันจ่ายนี่ ไปใช้ละหันน่ะ
นำหาออก
เอาผมกับนักแสดงฉากต่อไป
ไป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 
โอ้ยมาเถอะขวดเนี่ยสอจอเอ้ย ว่าแล้ว
ไม่อย่างเวอร์
ที่หลอกคนแก่มันแดกตัวมันหลอกแล้วมันหายตัวว่าแบกโลด มาเถอะ
เป็นบ้าอยู่นั่นกันสิมาตื่นกันมาเนี่ย
บ่ได้เตือนเจ้า
ตื่นไผสนะ
เตือนผี อยู่ข้างเจ้า
เจ้าตื่นยัง
อุ้ยจังไดจังกล้าว่า
ฮะตื่นยัง ว่าขี้จะแตกนี่ยัง คุณอดจะรอมาตื่นข่อยจังไหน
มึงเอาปากได้บอกจะรอกัน เมียมึงเสียวผัวไหม เอ้
ย
เอาอย่างกันละพ่อเอา เดี๋ยวกูจะบอกกันเรื่องจ้าง10
ยัง
บาท
คือว่า
ไปเข้าสิงบักปอบให้กูได้เนี่ย มานายอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเด้อ
มึงหูว่ากูเป็นไผ
กูสิถักน้ำแม่มึงตี มึงที่บอกหมอฉันเป็นบ้าถามกูแต่บัดนี้ ไม่กอดได้ดิ
กูให้โอกาสมึง มึงหูว่ากูเป็นไผ
มึงเป็นไผ
กูนี่แหละ มหาโจร
โจร
ฆ่ามาแล้ว999คน
โอ้นักขาตัวนี้
มึงนี่แหละคนที่1,000
มา มาตายก่อนกูซะแล้ว
ป้าเจ้าขึ้นนักเลงแต่เขาถือดาบอยู่ในมือไปแล้วเขาที่ฟันคอแล้ว
ที่ฆ่าคนไหม
อันนั้นก็จังไม่อยากดาบข้ามืออยู่ไปเลยก็ยังใจสองเว้ย
ไปนั่ง เราค่อยเสียกไปนั่งเลย
เออ
เฮ้ยจักว่าหัวเห็น
นี่ มาคือแท้ คือบอกข้าวปอกก็หล่อน ไม่เคยแม่ปอกแล้วแล้วไปจองเจ้ามันนึก
มึงมาต้องเรียนเลย
มึงซื้ออย่างล่ะ
ถ้ามึงจะชนะกูมึงจะหนาว
โอ้แต่มาจากกูกันหนาวอยู่
กูนี่แหละคือว่า
องค์ปริมาณ
องค์ปริมาณ
องคุลิมาน มันมาเป็นอมปริมาณบอกภาคเงียนเขียวมึง
งานตัว
เกิดกูได้บาทนี่
ผู้ข่าวแล้ว999คน
มึงสิขาไปยัง
เฝ้าให้กูฟังดูแล้ว
กูคนอยู่พัน
เสี่ยวไปยังหอดศพหอดศพที่พัน
ถ้าคนได้ถูกที่พันขอที่เป็นอมตะ
ฮะ
เป็นอมตะ
แต่นี่ยังอมตะบ่พอจีเนี่ย
คนครับคน
ยังสิไปต่ออยู่ติ ไอ้ว่าพ่อซ้ำนี่เพียงล่ะ
ตาย พ่อละ เจ้าน่ะพ่อเลย
ไปยัง
ถูกต้องคนนอนกันแม่นบ่
เออ
แอบไม่ชู้กันเห็นว่ากูจัด
ที่มามีสูตรมีเสืออย่างรับเรื่องหนังก็เลยเนี่ย
โอ้ปริมาณเอาหนึ่งมา
เฮ้ยเอาไป เซียวตะนิว
เอาเต้นอยู่
เอาตะนิวเอาให้เขาไปละให้เขาไป
เอามา โอ้ชัดเจน
มันเป็นอย่างไรลูกพี่
เฮ้ย
มึงเลยกิ๊กกิ๊กดอกดอกเนาะมึงเนาะ
ไม่อย่าง
ยังเห็นยังมึงเป็นนั่นเป็นวัตถุรับอะไรยังก่อน
องค์ปริมาณ
หมอมันนึงคือรับยังขุนแผน
ผู้ใด
รับตัวเป็นคุณสร้างว่าแม่นสิ
โอ้มาแล้วบอกแตกอ่ะ
มาไม่ได้บอกกันสิ
บอก
หาจังสันรับอย่างนี้ไปบอกว่านั่นรับอย่างนี้
โอเคบอก
เออ
อาจารย์ขึ้น
เอาขอใจเย็นนะ
แหกโคตร
มันคาดแตกเลย
ถ้าแตกขาด
อ่ะจะมาเป็นยา โอ้ หาพันบ้าน
เออ
หากอย่างมันนี่
ฟ้าผ่าสารคามสิพ่อ
มาสารคามป้าที่นี่นี่ขันจังมันจะมาหอดกับโอ้ย
ยัง
เข้าใจ
เป็นอย่างกันอีกเลยเนี่ย
เอาย่ากินข้าว
โอ้ยมาเถอะก่อนเลย
ฮะ
เอาย่ากินข้าว
เอาหญ้าตัวติ
ย่าเลย
มึงล่ำเลียงไหนอีก
ย่ากินปิง เจ้าความ
ตัวซื้อเขียวความ
เจ้าความ
รับยังไงกินปิง
ย่ากินปิง
สิมาคุ้มยังไงกินข้าว
มันต้องกินข้าว
ตรงไหนมันกินปิง มันจังสิตาย
แม่น
จังสิได้บุญมัน
แม่นต้องขามันเลย
เว้ย ดีนี่แหละเนาะ
เรื่องนี้มวนเลย
มวนมวนมวนแต่ยังมาสัตว์ยาว ยังมาท่านขาเดี๋ยวนี้ ไปบอกสาวสองคนนั่นสักคนนี้จังไม่ได้บอกกันที่สุดแล้วนี่ไหม
โอ้ยบอกไม่เลยจะมาคุ้มกูกินปิงมาหนึ่ง
ไปบอกนี่สองคนนั่นรับเดี๋ยวนี้นะ
มันเจ็บอกปั่นไฟใหม่มันเจ็บใจปานฟ้าผ่าแมวเลยมันได้แล้วอยู่ อีวัดท้องอีสัวสัก หัวแหละ เมื่อกี้เนี่ยมึงโกหกกู ในที่สุด มึงก็มาแอบนัดผู้ชายอยู่นี่นี่เอง เฮ้ย <laughs> โอ้ย เจ้าโอ้ย เจ้าแน่ แล้วแต่อยากฆ่าเขา เอา
โอ้ยมือขาเนี่ยมันต้องซักดาบกับซักก็ได้
ดี <laughs> มื่อนี้ละกูจะตัดคอมึงเสียประจานบอกให้คนออกไปโอ้นั่นคงจะเป็นบอกขุนช้างแน่นอนมึงตาย
มึงที่ไปฉาย
ฆ่ากู
อันน่ะ มึงแอบไม่ชู้กับ หมอลำออกแตกมันวะ กูว่าอันน่ะ มีการเขียนนิ้วไว้มึงปี เอานิ้วมา
อัน
นิ้วมา
ว่า โอ้
เอานิ้วมาไม่ใช่แค่นิ้ว
มันยกกันใช้หน้าใช้ตา เออ เออเอออยู่ไปกับว่าเท่า
เว้ย
อย่าง
มันหนาวดิ
มันหนาว มันก็ไม่เจ็บมันหนาว
มึงตีเอาตีเอาแท้ แต่คือไหนมึงก็บอกคนตีมาลงเลย
มา
หยุดหยุดบักหยุดไอ้
ไม่หยัง
พอละไอ้
ไม่หยัง
แหวนไม่ได้แหวน
มึงซีเวอร์แหวน แหวนหยุดไอ้แหวนแหวน
มึงเกิดมาตีมาไหนมาตีซอยกันลงมา
ปักไหนมากกูเหยียบ ปักไหนมากกูเหยียบ ยาเอามา
หยุดหนีไป หนีไปมันพอเมียของ ไปไป หยุด ยกมือขึ้น มึงเสียมาดิว ตายนั่นน่ะ ปืนบอลันเข้าไปดอก